ก่อนที่เราจะเริ่มฉันต้องเตือนคุณว่าเรื่องราวนี้มีเนื้อหาสำหรับผู้ใหญ่มันเกี่ยวข้องกับความท้าทายของการเป็นแม่ใหม่ความสัมพันธ์ในครอบครัวและการนอกใจหากหัวข้อเหล่านี้ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจคุณอาจต้องหยุดดูตอนนี้ชื่อของฉันคือเบรเชฟเฟอร์และฉันอายุ สี่สิบสอง ปีหากคุณมองดูชีวิตของฉันตอนนี้คุณอาจเรียกมันว่าแปลกแยกจากปกติแต่ฉันได้เรียนรู้ที่จะยอมรับมันในสิ่งที่มันเป็นหากคุณเล่าให้ฉันฟังแม้แต่เพียงสิบปีที่แล้วว่าชีวิตของฉันจะกลายเป็นแบบนี้ฉันคงจะหัวเราะและปฏิเสธมันว่าเป็นเรื่องตลกอะไรสักอย่าง ฉันจะไม่มีวันเชื่อคุณแต่ฉันก็อยู่ที่นี่นั่งอยู่ที่โต๊ะครัวในตอนเช้าที่เงียบสงบความคิดของฉันลอยไปมาขณะที่ฉันจ้องมองถ้วยกาแฟที่เหลือครึ่งใบฉันกำลังพยายามต่อเหตุการณ์ต่างๆของทศวรรษที่ผ่านมาค้นหาความหมายในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นแต่มันยากที่จะเข้าใจทั้งหมดเป็นเวลาแปดปีแล้วที่มีแค่ฉันกับลูกชายของฉันแม็กซิมุสนับตั้งแต่การหย่าร้างเราต้องใช้ชีวิตเป็นคู่เหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังต่อต้านเราจำได้ไหมตอนที่ทุกอย่างเริ่มต้นเมื่อพ่อของเขาเดินออกไปแม็กซิมุสอายุเพียงสิบปีในขณะนั้นเขาไม่ได้ร้องไห้ต่อหน หาฉันเขาไม่เคยทำแต่ฉันเห็นได้จากวิธีการที่เขาทำตัวฉันเห็นได้จากสายตาที่เงาเงาที่เขามองออกไปนอกหน้าต่างเหมือนกับว่าเขากำลังรอพ่อของเขากลับมาแม้ว่าเขาอาจรู้ลึกๆว่ามันจะไม่เกิดขึ้นทุกวันเขาจะรอและทุกวันฉันต้องดูความผิดหวังค่อยๆจับจองงบนอใบหน้าของเขาเมื่อพ่อของเขาไม่กลับมาฉันให้คำสัญญากับตัวเองในวันที่พ่อของเขาจากไปฉันสาบานในตอนนั้นเลยว่าฉันจะทำทุกอย่างเพื่อให้แน่ใจว่าแม็กซิมุสจะไม่รู้สึกเหงาฉันจะเป็นสิ่งคงที่เดียวในชีวิตของเขาและฉันจะทำให้แน่ใจว่าเขาจะรู้สึกถึงความอบอุ่นและความปลอดภัยของ ครอบครัวแม้ว่าจะมีแค่เราสองคนคำสัญญานั้นได้เป็นหลักฐานของทุกสิ่งที่ฉันทำตั้งแต่นั้นมาสิ่งที่คอยให้กำลังใจฉันแม้ในวันที่มืดมนที่สุดมันไม่ได้ง่ายเสมอไปแต่ฉันพยายามสร้างความมั่นคงให้กับเขาให้ความรักและการสนับสนุนที่เขาต้องการไม่ว่าโลกจะโยนอะไรมาให้เราเป็นเวลานานที่ฉันเชื่อจริงๆว่าฉันสามารถรักษาทุกอย่างให้อยู่ด้วยกันได้แม็กซิมุสเป็นเด็กที่น่ารักมากใจดีเงียบขรึมมักจะหาวิธีช่วยฉันในบ้านเสมอมีอะไรบางอย่างที่อ่อนโยนในตัวเขาบางอย่างที่ทำให้เขาโดดเด่นแม้ในหมู่เด็กคนอื่นๆแต่เมื่อเขาโตขึ้น สิ่งต่างๆเริ่มเปลี่ยนแปลงเขาเริ่มเปลี่ยนไปในแบบที่ฉันไม่สามารถเข้าใจได้อย่างเต็มที่และหากฉันจะพูดตรงๆฉันก็เห็นว่าตัวฉันเองก็เปลี่ยนไปด้วยแม็กซิมุสอายุ สิบแปด ปีในปีนี้ซึ่งงอในหลายๆแง่รู้สึกเหมือนเป็นจุดสำคัญสำหรับเราทั้งคู่เขาไม่ใช่เด็กอีกต่อไปแต่บางครั้งฉันก็พบว่าตัวเองคิดว่าเขายังอยู่ในขั้นของการค้นหาว่าการเป็นผู้ชายจริงๆนั้นหมายความว่าอะไรการเปลี่ยนแปลงนั้นไม่ชัดเจนเสมอไปและฉันเห็นว่าเขากำลังดิ้นรนกับมันเขาค่อนข้างเก็บตัวมาตลอดแม้ตอนเป็นเด็กเขาไม่เคยมีความต้องการที่จะอยู่รอบๆเด็กคนอื่น นนนตลอดเวลาไม่เคยแสวงหาการมีปฏิสัมพันธ์ที่ดัง และวุ่นวายอย่างที่เพื่อนร่วมวัยส่วนใหญ่ทำเขาไม่ออกไปข้างนอกบ่อยชอบความเงียบสงบของบ้านเขาไม่ค่อยมีเพื่อนสนิทไม่ในแบบที่คุณอาจคาดหวังจากหนุ่มสาวฉันพยายามคุยกับเขาเรื่องนี้พยายามทำความเข้าใจว่ามีอะไรผิดปกติหรือไม่ว่าเขารู้สึกเหงาหรือหลงทางแต่ทุกครั้งที่ฉันหยิบยกขึ้นมาเขาก็จะส่ายหัวปฏิเสธเพิกเฉยต่อความกังวลของฉันด้วยคำตอบลวกๆว่า ฉันสบายดีแต่ฉันรู้จักเขาดีกว่าที่เขาคิดฉันรู้ว่าเขาไม่สบายดีแม่คนหนึ่งรู้เรื่องพวกนี้แม้ว่าลูกของเธอจะพยายามโอ โน้มน้าวให้เธอคิดเป็นอย่างอื่นประมาณเดือนที่แล้ว แม็กซิมุสมาหาฉันด้วยเรื่องที่ฉันไม่เคยคาดคิดได้บางอย่างที่ฉันไม่ได้เตรียมพร้อมจะได้ยินเลยมันเป็นเวลาดึกในเย็นวันหนึ่งมีแค่เราสองคนในห้องนั่งเล่นเมื่อเขาเปิดใจในแบบที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนเขาบอกฉันว่าเขาได้ใช้ของของฉันชุดฉันในของฉันตอนแรกก็ฉันสับสนมากฉันไม่เข้าใจว่าเขาหมายถึงอะไรจิตใจของฉันไม่สามารถเข้าใจได้และเมื่อมันเข้าใจเมื่อฉันเข้าใจน้ำหนักเต็มของสิ่งที่เขาพยายามจะพูดรู้สึกเหมือนกับว่าพื้นดินใต้ฉันเพิ่งหายไปหัวใจของฉันเต้นแรงลมหายใจ ติดอยู่ในอกฉันอยากตะโกนอยากเรียกร้องอยากรู้ว่าอะไรเป็นอะไรที่ผ่านเข้าไปในจิตใจของเขาอะไรทำให้เขาคิดว่านั่นโอเคแต่ฉันไม่ได้ทำแต่ฉันแค่ยืนนิ่งอยู่ตรงนั้นแช่แข็งอยู่ในที่ดูเขาเขาดูเล็กมากในช่วงเวลานั้น และอายใจมากอับอายมากดวงตาของเขาหลบลงข้างล่างหลีกเลี่ยงดวงตาของฉันท่าทางโก่งในแบบที่ทำให้ฉันเจ็บปวดให้กับเขาเด็กชายที่เคยกระตือรือร้นที่จะช่วยเหลือเต็มไปด้วยความใจดีที่เงียบสงบตอนนี้นั่งอยู่ที่นั่นแบกรับภาระบางอย่างที่ฉันไม่สามารถเข้าใจได้อย่างเต็มที่และในช่วงเวลานั้นฉันตระหนักได้ถึงบางอย่างที่ลึกซึ้งนี่ไม่ใช่แค่เรื่องของสิ่งที่เขาทำไม่ใช่เรื่องของการกระทำเหล่านั้นเองความชอบความโกรธที่ฉันอาจรู้สึกมันเป็นเรื่องของบางอย่างที่ลึกกว่าบางอย่างที่เขาไม่เคยสามารถอธิบายได้บางอย่างที่เขารู้ ซึ่งบางอย่างที่เขาไม่สามารถบอกออกมาดังๆได้นี่เป็นเรื่องของการดิ้นรนของเขาความสับสนของเขาความเหงาของเขาและความกลัวของเขาและอย่างใดทุกสิ่งที่ฉันทำได้คือนั่งอยู่ที่นั่นกับเขาพยายามเข้าใจไม่เพียงแค่ข้อเท็จจริงของสิ่งที่เกิดขึ้นแต่อารมณ์ที่เงียบสงบและเจ็บปวดที่เขาแบกรับที่เขายังไม่เรียนรู้วิธีการแสดงออกเขาไม่ใช่คนวิปริตหรือสัตว์ร้ายอะไรเขาคือลูกชายของฉันและเขากำลังดิ้นรนดิ้นรนกับความรู้สึกที่เขาไม่เข้าใจกับแรงกระตุ้นที่เขาควบคุมไม่ได้ฉันไม่สามารถบังคับตัวเองให้ทำให้เขารู้สึกแย่ไปกว่า ที่เขารู้สึกอยู่แล้ว ดังนั้นฉันจึงเลือกฉันทำข้อตกลงกับเขาฉันบอกเขาว่าเขาสามารถทำในสิ่งที่เขาต้องทำได้แต่ต้องมีกฎเขาสามารถปลดปล่อยตัวเองได้แต่เขาต้องทำต่อหน้าฉันด้วยวิธีนั้นฉันสามารถแน่ใจได้ว่าเขาปลอดภัยว่าเขาไม่ได้ข้ามเส้นเขตใดๆอีกเพื่อแลกเปลี่ยนฉันบอกเขาว่าฉันจะพาใครก็ตามที่ฉันต้องการเข้ามาในบ้านโดยที่เขาไม่ต้องซักถามหรือตัดสินฉันมันไม่ใช่ทางออกที่สมบูรณ์แบบแต่มันเป็นทางออกเดียวที่ฉันคิดได้ในช่วงเวลานั้นตั้งแต่นั้นมาสิ่งต่างๆก็เปลี่ยนไปแม็กซิมุสดูผ่อนคลายมากขึ้นไม่ตึงเครียดอีกต่อไปเขายังไม่ค่อยผู ดามากแต่เขาไม่หลีกเลี่ยงฉันอย่างที่เคยทำและฉันฉันเริ่มตระหนักว่าการจัดการนี้ไม่ได้เป็นเพื่อเขาเท่านั้นมันเป็นเพื่อฉันด้วยมันให้อิสรภาพที่ฉันโหยหามานานหลายปีอิสรภาพที่จะใช้ชีวิตโดยไม่ต้องรู้สึกว่าต้องเดินเข้าออกรอบๆเขาบางครั้งดึกๆฉันนั่งตื่นและสงสัยว่าฉันเลือกถูกหรือไม่ฉันสงสัยว่าคนอื่นจะคิดอย่างไรถ้าพวกเขารู้พวกเขาจะเรียกฉันนะว่าแม่ที่แย่ความล้มเหลวบางทีพวกเขาอาจจะแต่พวกเขาไม่รู้จักแม็กซิมุสพวกเขาไม่รู้ว่าการเห็นลูกของคุณเจ็บปวดและไม่รู้วิธีแก้ไขมันเป็นอย่างไรพวกเขาไม่รู้ว่าการรู้ นึกว่าคุณแทบจะรักษาทุกอย่างให้อยู่ด้วยกันแค่พยายามไม่ให้ล่มสลายเป็นอย่างไรฉันไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรสำหรับเราฉันไม่รู้ว่าการจัดการนี้จะได้ผลในระยะยาวหรือเป็นแค่ระเบิดเวลาที่รอระเบิดแต่ตอนนี้นี่คือชีวิตของเรานี่คือสิ่งงอที่เราเลือกและแม้ว่ามันจะยุ่งเหยิงและซับซ้อนฉันก็ทำสิ่งที่ดีที่สุดที่ฉันทำได้สำหรับเขาสำหรับเราทั้งคู่หากคุณยังอยู่กับฉันอย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้แบ่งปันความคิดของคุณในคอมเมนต์และสมัครสมาชิกสำหรับเรื่องราวแบบนี้เชื่อฉันเธอยังมีอีกมากมายที่ต้องเปิดเผยข้อตกลงไม่ใช่สิ่ง งอที่ฉันวางแผนมันไม่ใช่สิ่งที่ฉันคิดให้ดีมันแค่เกิดขึ้นช่วงเวลาหนึ่งฉันนั่งอยู่ที่นั่นพยายามคิดว่าจะคุยกับแม็กซิมุสเรื่องที่เขาบอกฉันอย่างไรและต่อมาคำพูดก็ไหลออกจากปากเขาองค์ฉันเหมือนพวกมันมีจิตใจเป็นของตัวเองเธอสามารถทำต่อไปได้ฉันพูดแต่ฉันต้องการบางอย่างเป็นการตอบแทนเขามองฉันเหมือนฉันเพิ่งพูดภาษาอื่นใบหน้าของเขาซีดเผือดมือของเขากำเป็นกำปั้นบนโต๊ะครัวเป็นเวลาสักครู่ฉันคิดว่าเขาจะลุกขึ้นและเดินออกไปบางทีฉันอยากให้เขาทำบางทีฉันหวังว่าเขาจะบอกว่าไม่ว่าเขาจะบอกฉันว่าฉันบ้าและวิ่งออกจากหอ องแต่เขาไม่ได้ทำเขาแค่นั่งอยู่ที่นั่นจ้องมองฉันปากของเขาเปิดแล้วปิดเหมือนเขาไม่รู้ว่าจะพูดอะไรคุณหมายถึงอะไร ในที่สุดเขาก็ถามเสียงของเขาสั่นเงียบเหมือนเขาไม่แน่ใจว่าเขาต้องการรู้คำตอบจริงๆหรือไม่ฉันหายใจลึกๆฉันหมายความว่าเธอสามารถทำต่อไปได้แต่ต่อหน้าฉันเท่านั้นและเพื่อแลกเปลี่ยนฉันจะใช้ชีวิตในแบบที่ฉันต้องการฉันจะพาคนเข้ามาในบ้านโดยที่เธอไม่ต้องพูดอะไรเกี่ยวกับมันไม่ตัดสินไม่ถามเราทั้งคู่จะได้สิ่งที่เราต้องการโอเคมีความเงียบยาวนานหลังจากนั้นแม็กซิมุสไม่พูดอะไรเลยเขาแค่จ้องมองฉันคิ้วของเขาขมวดริมฝีปากของเขาแบนเป็นเส้นบางๆฉันบอกได้ว่าเขากำลังฝันที่จะประมวลผลสิ่งที่ฉันเพิ่งพูดพยายามทำความเข้าใจมันฉันก็ทำเหมือนกันคำพูดออกมาแล้วลอยอยู่ในอากาศระหว่างเราและฉันไม่สามารถเอามันกลับมาได้ไม่ใช่ว่าฉันแน่ใจว่าฉันต้องการในที่สุดเขาพยักหน้าแค่นิดหน่อยแทบจะสังเกตไม่เห็นโอเคเขาพูดเสียงของเขาเบาจนฉันแทบไม่ได้ยินถ้านั่นคือสิ่งที่คุณต้องการและนั่นคือมันนั่นคือข้อตกลงครั้งแรกที่มันเกิดขึ้นฉันคิดว่าฉันจะอาเจียนฉันนั่งอยู่ขอบเตียงหัวใจเต้นแรงในอกฝ่ามือเหงื่อออกฉันบอกตัวเองว่านี่คือสิ่งที่เขาต้องการว่ามันดีกว่าทางเลือกอื่นว่าฉันทำเพื่อเขาแต่ลึกๆฉันรู้ว่ามันไม่ง่ายอย่างนั้น มันไม่เคยง่ายแม็กซิมุสเดินเข้ามาในห้องดวงตาของเขาจ้องพื้นเขาไม่พูดอะไรฉันก็ไม่เราไม่ได้มองหน้ากันไม่จริงๆฉันแค่นั่งอยู่ที่นั่นแกล้งทำเป็นว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นเหมือนนี่เป็นแค่วันธรรมดาอีกวันหนึ่งและเมื่อมันจบลงเขาออกไปออกไปโดยไม่พูดอะไรฉันไม่ขยับเป็นเวลานานหลังจากนั้นฉันแค่นั่งอยู่ที่นั่นจ้องผนังพยายามโน้มน้าวตัวเองว่าทุกอย่างโอเคว่าสิ่งนี้โอเคมันแปลกที่สิ่งต่างๆที่คุณสามารถชินได้ตอนแรกทุกครั้งรู้สึกเหมือนถูกหมัดเข้าไปที่ท้องแต่เมื่อเวลาผ่านไปมันก็ง่ายขึ้นหรือบางทีฉันแค่เก่งคือ พ้นในการแกล้งทำเป็นว่ามันไม่รบกวนฉันฉันบอกตัวเองว่ามันไม่ได้ทำร้ายใครว่ามันแค่แตกต่างฉันบอกตัวเองว่าฉันเป็นคนปฏิบัติว่าฉันกำลังทำให้ดีที่สุดจากสถานการณ์ที่แย่และสักพักฉันก็เชื่อมันแม็กซิมุสในอีกด้านหนึ่งเป็นเรื่องที่แตกต่างเขาพยายามทำเป็นว่าทุกอย่างโอเคแต่ฉันเห็นได้ในดวงตาของเขาความอับอายความรู้สึกผิดเขาไม่เคยพูดออกมาดังๆแต่ฉันรู้ว่าเขาเกลียดตัวเองที่ต้องการสิ่งนี้ที่ต้องการฉันและทุกครั้งที่ฉันเห็นสีหน้านั้นบนใบหน้าของเขามันทำให้หัวใจของฉันแตกเป็นชิ้นๆมากขึ้นเรื่อยๆแต่ฉันควรจะทำอะ อย่างไรเขาคือลูกชายของฉันลูกคนเดียวของฉันฉันไม่สามารถหันหลังให้เขาได้ฉันไม่ สามารถปล่อยให้เขาจมอยู่ในความรู้สึกของตัวเองขณะที่ฉันยืนดูอยู่ ดังนั้นฉันจึงทำในสิ่งที่ฉันทำเสมอฉันสวมหน้ากากความกล้าหาญและเดินหน้าต่อไปเพื่อเขาเพื่อฉันเพื่อเราฉันไม่รู้ว่าฉันทำสิ่งที่ถูกหรือไม่ส่วนใหญ่แล้วฉันไม่แน่ใจว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกอีกต่อไปแต่นี่คือที่ที่เราอยู่ชีวิตที่เราสร้างขึ้นและตอนนี้มันก็เพียงพอมันต้องเพียงพอตอนแรกมันไม่ได้แตกต่างมากนักแม็กซิมุสยึดติดกับกิจวัตรถ้าคุณจะเรียกมันว่าอย่างนั้นครั้งหนึ่งในตอนเช้าบางครั้งอีกครั้งในตอนเย็นมันไม่สามารถคาดเดาได้แต่มันจัดการได้ฉันบอกตัวเองว่านี่เป็นแค่ช่วงเท่านั้นว่าเขาจะเบื่อว่ามันจะขาด ออยออยลดลงเมื่อความแปลกใหม่หมดไปแต่ฉันผิดแทนที่จะช้าลงมันกลับเพิ่มขึ้นช้าๆตอนแรกตอนเช้าเปลี่ยนเป็นตอนบ่ายแล้วก็ตอนกลางคืนแล้วสองเช้าติดต่อกันมันเริ่มสังเกตได้ว่าชั่วโมงในแต่ละวันเริ่มหมุนรอบการจัดการนี้อย่างรวดเร็วเพียงใดมีช่วงของความเป็นปกตินำอ้อยลงช่วงเวลาที่อากาศในบ้านไม่รู้สึกหนักหน่วงกับสิ่งที่เราตกลงกันน้อยลงฉันพยายามเพิกเฉยผลักมันไปด้านหลังของจิตใจแต่มันอยู่ที่นั่นเสมอคอยติดตามเหมือนเงาครั้งแรกที่ฉันรู้สึกไม่สบายใจเกี่ยวกับมันฉันอยู่ในขณะที่กำลังพับผ้าแม็กซิมุสเดินเข้ามาโดย ไม่พูดอะไรสีหน้าตึงเครียดภาษากายแข็งที่ฉันรู้ว่าเขาต้องการอะไรก่อนที่เขาจะพูดอะไรฉันวางเสื้อผ้าลงและนั่งที่ขอบโซฟารอให้เขาเสร็จแต่มีบางอย่างแตกต่างในครั้งนี้เขาไม่ได้แค่จากไปเมื่อมันจบเขาเอาแต่อยู่ต่อมองฉันเหมือนเขาพยายามจะพูดอะไรบางอย่างแต่หาคำพูดไม่เจอฉันรู้สึกว่าท้องบิดน้ำหนักของพวกเขากดลงมาบนฉันเหมือนก้อนหินรู้ไหมโอเคฉันถามมาด้วยเสียงที่อ่อนโยนกว่าที่ฉันตั้งใจเขาพยักหน้าแต่ฉันเห็นได้ในดวงตาของเขานี่ไม่ใช่เรื่องของการปลดปล่อยอีกต่อไปมันเป็นบางอย่างมากกว่านั้นคืนนั้นฉันนอนไหม นหลับฉันจ้องเพดานเล่าเรื่องของวันนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในใจฉันบอกตัวเองว่าอย่าคิดมากว่าฉันจินตนาการไปแต่ลึกๆฉันรู้ดีกว่านี่ไม่ใช่แค่วิธีให้เขาจัดการอีกต่อไปมันเป็นสิ่งที่เขาเริ่มต้องการสิ่งที่เขาเริ่มพึ่งพาส่วนที่น่ากลัวที่สุดคือฉันไม่แน่ใจว่าจะหยุดมันได้อย่างไรในวันต่อๆมาพฤติกรรมของแม็กซิมุสเปลี่ยนไปมากขึ้นเขาเลิกพยายามซ่อนมันเลิกรอช่วงเวลาที่เหมาะสมเหมือนเขาไม่สนเขตแดนอีกต่อไปเหมือนข้อตกลงที่เราทำเป็นใบผ่านให้ทำอะไรก็ได้ที่เขาต้องการเมื่อไหร่ก็ได้ที่เขาต้องการและบางทีมันก็เป็นออย นั้นฉันให้อิสรภาพเขาที่จะทำสิ่งนี้ใช่ไหมครั้งแรกที่ฉันแกล้งเขามันเป็นอุบัติเหตุฉันอยู่ในครัวทำอาหารเย็นเมื่อเขาเดินเข้ามาฉันรู้สึกได้ว่าเขาดูฉันขณะที่ฉันเคลื่อนไหวไปรอบๆดวงตาของเขาตามทุกย่างก้าวของฉันฉันไม่รู้ว่าทำไมฉันถึงทำบางทีฉันอยากทำลายความตึงเครียดหรือบางทีฉันกำลังทดสอบเขาดูว่าเขาจะไปไกลแค่ไหนแต่โดยไม่คิดฉันถอดแจ็คเก็ตออกปล่อยให้มันตกลงบนเคาน์เตอร์ลมหายใจของเขาสะดุดและฉันหันไปหาเขาด้วยรอยยิ้มเล็กๆดึงที่มุมปากของฉันมีอะไรผิดปกติไหมฉันถามแกล้งทำเป็นไม่สังเกตว่าแก้มของเค หาแดงขึ้นอย่างไรเขาไม่ตอบเขาแค่หันไปและออกจากห้องแต่ฉันรู้สึกได้ถึงน้ำหนักของสายตาที่ยังคงอยู่แม้หลังจากที่เขาไปแล้ว หลังจากนั้นมันกลายเป็นเกมฉันจะรวบผมขึ้นปล่อยให้เสื้อเสื้อขึ้นไปสูงเกินไปนิดหน่อยปล่อยให้กางเกงยืนไม่ติดกระดุมนานเกินไปนิดหน่อยไม่มีอะไรอธิบายได้ไม่มีอะไรเปิดเผยแค่เพียงพอที่จะทำให้เขาดิ้นทำให้เขาลังเลก่อนหันไปมันให้ความรู้สึกแปลกๆของการควบคุมพลังที่ฉันไม่เคยรู้สึกมานานหลายปีและฉันเกลียดที่ฉันชอบมันมาก แต่ในแต่ละวันที่ผ่านไปเส้นแบ่งระหว่างเราเบลอไปอีกนิดหน่อยเขาเริ่มมาหาฉันบ่อยขึ้นหาข้ออ้างที่จะอยู่ใกล้ฉันแม้ตอนที่เขาไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยและฉันปล่อยให้เขาฉันบอกกับตัวเองว่ามันไม่เป็นอันตรายว่ามันไม่ได้หมายความว่าอะไรแต่ความจริงคือฉันไม่แน่ใจว่ามันหมายความว่าอะไรอีกต่อไปฉันไม่แน่ใจในอะไรเลยอีกต่อไปมีช่วงเวลาหนึ่งเย็นเย็นวันหนึ่งที่ทุกอย่างมาถึงจุดสูงสุดแม็กซิมุสนั่งอยู่ตรงข้ามฉันในห้องนั่งเล่นดวงตาของเขาจับจ้องฉันขณะที่ฉันหนังสืออากาศหนาแน่นไปด้วยความตึงเครียดที่ไม่มีใครพูดแบบที่ทำไม ข้อผิวหนังของคุณระคายเคืองและหัวใจเต้นแรงฉันเงยหน้าขึ้นมองเขาสบตากับเขาและเป็นครั้งแรกที่ฉันไม่ได้มองออกไปเขาก็ไม่เหมือนกันความเงียบยืดระหว่างเราหนักหน่วงและหายใจไม่ออกจนในที่สุดฉันก็ล้างลำคอและลุกขึ้นยืนฉันจะไปนอนแล้วฉันพูดด้วยเสียงที่แทบจะไม่เสียงกว่าเสียงกระซิบเขาพยักหน้าแต่ฉันรู้สึกได้ถึงดวงตาของเขาที่จับจ้องฉันขณะที่ฉันเดินจากไปฉันไม่รู้ว่าเราไปถึงที่นั่นได้อย่างไรฉันไม่รู้ว่าฉันปล่อยให้มันไปไกลขนาดนี้ได้อย่างไรแต่เราก็อยู่ที่นี่ติดอยู่ในวงจรที่ฉันไม่แน่ใจว่าจะทำลายได้อย่างไร และแม้ว่าฉันอยากเชื่อว่าฉันยังควบคุมอยู่ฉันก็ไม่สามารถเขย่าความรู้สึกที่ว่าฉันสูญเสียมันไปแล้วมันไม่ใช่จนกว่าเอนริเก้แฟรงคลินจะเข้ามาในชีวิตของเราทุกอย่างถึงจะเริ่มคลี่คลายฉันพบเขาผ่านเพื่ออนคนหนึ่งการแนะนำแบบธรรมดาที่คุณไม่เคยคิดมากในตอนแรกแต่เอนริเก้ไม่ใช่ผู้ชายแบบที่คุณจะลืมได้ง่ายยอๆเขามีเสน่ห์ในแบบที่รู้สึกไม่ต้องพยายามเหมือนเขาไม่ต้องพยายามที่จะทำให้คุณยิ้มเขามีเสียงหัวเราะที่เติม เต็มห้องอบอุ่นและทำให้ตกใจ และเขาทำให้ฉันรู้สึกเบาขึ้นเหมือนบางทีเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ฉันสามารถปล่อยการลงได้และเรเริ่มมาบ่อยขึ้นตอนแรกมันเป็นแค่มื้อเย็นหรืออาเครื่องดื่มที่ระเบียงหลังบ้านแต่ในไม่ช้าเขาก็อยู่ต่อจนดึกเอาแต่อยู่ในห้องนั่งเล่นหลังจากแม็กซิมุสกลับไปห้องแล้วและแล้วคืนหนึ่งเขาก็ไม่ได้จากไปเลยฉันไม่ได้พยายามซ่อนมันจากแม็กซิมุสนั่นไม่ใช่ส่วนหนึ่งของข้อตกลงของเราอยู่แล้วอย่างไรก็ตามฉันไม่สามารถเพิกเฉยต่อสีหน้าของเขาได้เช้าวันถัดไปเมื่อเขาเห็นเฮนรี่นั่งอยู่ที่โต๊ะครัวจิบ กาแฟเหมือนเขาอยู่ที่นั่นมาหลายปีมันแทบจะไม่เห็นแต่ฉันรู้จักลูกชายของฉันดีพอที่จะรู้จักความตึงเครียดในกรามของเขาวิธีที่มือของเขาเกร็งรอบจานแค่แรงเกินไปนิดหน่อยตอนแรกแม็กซิมุสไม่พูดอะไรเขาแค่ดูจากขอบสควอตและหม่นหมองแต่เมื่อสัปดาห์ต่างๆผ่านไปและการปรากฏตัวของเอนริเก้ในบ้านของเราบ่อยขึ้นความเงียบของเขากลายเป็นสิ่งที่คมกว่าเขาเริ่มดูฉันเรื่องเล็กๆน้อยๆงานที่ลืมถุงเท้าที่ไม่เข้าคู่ความรำคาญเล็กๆน้อยๆที่ดูเหมือนจะมีชีวิตเป็นของตัวเองฉันพยายามเพิกเฉยบอกตัวเองว่านั่นเป็นแค่วิธีของเขาในกอ หารับปรับตัวแต่ความจริงคือฉันรู้สึกได้ว่าความขุ่นเคืองกำลังเติบโตระหว่างเรานะและหนักเหมือนพายุที่รอที่จะแตกเย็นวันหนึ่งขณะที่เอนริเกและฉันนั่งบนโซฟาหัวเราะเรื่องโง่ๆแม็กซิมุสเดินเข้าไปในห้องของพวกเขาเขาไม่พูดอะไรตอนแรกแค่ยืนอยู่ที่นั่นดูเราด้วยสีหน้าที่ฉันไม่สามารถระบุคำได้เมื่อฉันเงยหน้าขึ้นมาสบตากับเขาฉันเห็นมันความเจ็บปวดความโกรธความสับสนที่เดือดดาลอยู่ใต้ผิวมาสี่สัปดาห์ก่อนที่ฉันจะพูดอะไรได้เขาพูดเสียงของเขาต่ำและสั่นสะเทือนเธอยังใส่ใจอีกไหมเขาพูดคำพูดของเขาเสียบทิ่มแทงผ่านอา กาศเหมือนมีดเอริเก้มองฉันตกใจแต่ฉันไม่ได้เอาสายตาออกจากแม็กซิมุสเธอพูดเรื่องอะไร ฉันถามด้วยเสียงที่มั่นคงแม้ว่าหัวใจจะเต้นแรงเขาก้าวเข้ามาใกล้กำปั้นแน่นข้างลำตัวเธอไม่สนใจฉันเราเรื่องที่สิ่งนี้สิ่งที่เรากำลังทำได้ทำกับฉันห้องเงียบสงบแม้แต่เอนริเกก็ไม่กล้าขยับฉันลุกขึ้นช้าๆหน้าอกตึงขณะที่ฉันค้นหาใบหน้าของแม็กซิมุสเพื่อหาคำอธิบายบางอย่างแม็กซิมุสนั่นไม่จริงไอซ่าแน่นอนว่าฉันใส่ใจเธอสำหรับฉันเขาตอบกลับด้วยเสียงที่ดังขึ้นเธอปล่อยให้ผู้ชายคนนี้เดินเข้ามาในชีวิตของเราเหมือนมันไม่ใช่อะไรเธอนั่งที่นั่นหัวเราะกับเขาเหมือนฉันไม่มีตัวตนอยู่เลยฉันรู้สึกว่าอากาศออกจากปาก อดคำพูดของเขาฟาดฉันแรงกว่าที่ฉันคาดไว้แม็กซิมุสฉันพูดยื่นมือไปหาเขาแต่เขาดึงตัวออกก่อนที่ฉันจะสัมผัสได้ฉันไม่รู้ว่าเธอรู้สึกแบบนี้ฉันพูดแน่นอนว่าเธอไม่รู้เขาพูดอย่างขมขื่นเธอยุ่งอยู่กับอิสรภาพของเธอหรืออะไรก็ตามที่เธอคิดว่านี่คือเธอยังเห็นฉันอีกไหมหรือฉันแค่สะดวก ความเงียบที่ตามมาหน้าหูหนวกเอริเก้ขยับอย่างไม่สบายใจบนโซฟาพึมพำอะไรเกี่ยวกับการให้พื้นที่ก่อนที่จะแอบออกจากประตูฉันแทบอไม่สังเกตทั้งหมดที่ฉันเห็นคือลูกชายของฉันยืนอยู่ที่นั่นสั่นสะเทือนด้วยอารมณ์ที่ฉันเพิกเฉยมานานเกินไปคืนนั้นหลังจากแม็กซิมุสวิ่งกลับไปห้องของเขาเขานั่งคนเดียวในห้องนั่งเล่นจ้องถ้วยกาแฟเปล่าที่เอริเก้ทิ้งไว้คำพูดของเขาเล่นซ้ำในหัวของฉันซ้ำแล้วซ้ำเล่าแต่ละคำตัดลึกกว่าที่ผ่านมาเล็กน้อยเขาพูดถูกฉันไม่ได้คิดถึงเขาไม่จริงๆฉันมุ่งเน้นไปที่การพยายามทำให้สถานการณ์นี้ได้ผล การโน้มน้าวตัวเองว่าทุกอย่างโอเคฉันไม่ได้หยุดคิดว่ามันทำอะไรกับเขาเป็นครั้งแรกในเวลานานที่ฉันรู้สึกถึงน้ำหนักเต็มของทางเลือกของฉันข้อตกลงที่ฉันทำกับแม็กซิมุสขอบเขตที่เราข้ามเส้นที่เราเบลอมันไม่ใช่แค่เรื่องของเราอีกต่อไปมันเป็นเรื่องของสิ่งที่เรากำลังกลายเป็นและความเสียหายที่เรากำลังทิ้งไว้ข้างหลังฉันไม่ได้นอนคืนนั้นแค่นั่งอยู่ที่นั่นจ้องประตูสงสัยว่ายังมีทางแก้ไขอีกไหมหรือมันสายเกินไปแล้ววันหลังจากการทะเลาะกันของเราบ้านเงียบผิดปกติแม็กซิมุสอยู่ในห้องของเขาประตูปิดและอากาศหนักหน่วง วงด้วยความตึงเครียดฉันนั่งอยู่ที่โต๊ะครัวจ้องกาแฟของฉันไอน้ำม้วนขึ้นเหมือนหมอกที่บังความคิดของฉันฉันไม่สามารถเพิกเฉยได้อีกต่อไปฉันต้องทำอะไรบางอย่างอะไรก็ตามที่นี่อะไรก็ตามที่เราเปลี่ยนความสัมพันธ์ของเราไปมันไม่สามารถดำเนินต่อไปแบบนี้ได้ไม่ใช่สำหรับเขาไม่ใช่สำหรับฉันช่วงบ่ายของวันนั้นฉันเคาะประตูห้องของเขาไม่มีคำตอบตอนแรกแต่ฉันรอกดหน้าผากของฉันกับกรอบไม้แม็กซิมุสได้โปรดฉันต้องคุยกับเธอฉันพูดเบาๆในที่สุดประตูก็เปิดดังเอียดและเขายืนอยู่ที่นั่นใบหน้าระแวดระวังและดวงตาล้อมรอบดัก พูดความเหนื่อยล้าฉันขอโทษฉันพูดด้วยเสียงสั่นสำหรับทุกอย่างสำหรับการไม่เห็นว่าสิ่งนี้ทำร้ายเธอมากแค่ไหนสำหรับปล่อยให้สิ่งต่างๆไปไกลขนาดนี้ฉันผิดสีหน้าของเขาไม่อ่อนโยนทันทีแต่เขาก้าวไปข้างหนึ่งเพื่อให้ฉันเข้าไปฉันนั่งที่ขอบเตียงของเขาขณะที่เขาพิงกำแพงแขนไขว้หน้าอกเราต้องการความช่วยเหลือฉันยอมรับเราทั้งคู่ฉันไม่สามารถแกล้งทำเป็นว่าฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรต่อไปและฉันไม่สามารถปล่อยให้เราเดินไปในเส้นทางนี้ต่อไปฉันทำผิดพลาดมากเกินไปแล้วแต่ฉันอยากพอ